อะไรคะ
ชื่อส้มโอค่ะ
คุณส้มโอชื่อจริงชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสุมณีค่ะ
น้องส้มโอตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
N3 ค่ะ
N3 นะคะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานอยู่ค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
สอนภาษาไทยให้คนญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อโอ้ดีจังเลยเนาะแล้วคุณส้มโอ มีความประทับใจอะไรบ้างคะถึงได้อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อืม
ที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์เนี่ย มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างและว่าตลอดจนประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้าง
ค่ะ ก็เริ่มแรกคืออยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยหาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็อ่านเกี่ยวกับแบบคอมเมนต์ในเว็บไซต์อะค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์สอนน่าจะสอนดีอะค่ะ ก็เลยมาเรียนดู
ค่ะ
แล้วก็พอได้เรียนจริงๆแล้วก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าอาจารย์จะสอนนอกเรื่องด้วยอะค่ะ เรื่องที่เราไม่รู้อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนจะไม่ค่อยชอบคันจิเพราะว่าคันจิมันจะเยอะใช่ไหมคะ แต่อาจารย์ก็มีวิธีจำแบบ ถ้าจำง่ายให้อะค่ะ รู้สึกว่าชอบขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างในห้องเรียนเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะแล้วก็การที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งรู้สึกไงบ้างคะคุณส้มโอ
รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะว่าได้ลองทำก่อนเหมือนกับว่าถ้าเมื่อก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้มาติวใช่ไหมคะเราก็จะไม่เคยลองทำมาก่อนเราก็จะแบบตื่นเต้นแล้วก็เข้าไปทำ สดๆเลยอะค่ะอืม
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ <laughs> สนุกดีค่ะ
คุณส้มโอมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ยิ่งเรียนก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็รักภาษาญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ